สวัสดีครับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ1นาทีมีข่าวหงส์นะครับกับผมพอดวอล์กอโลนในช่องทางนี้เลยนะครับช่อง YouTube พอดวอล์กอโลนหรือว่า Facebook นะครับแฟนเพจพอดวอล์กอโลนนะครับเข้าไปกดไลค์กดแชร์เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับกับ2ช่องทางนี้นะครับวันนี้นะครับจะมา พูดนะครับเรื่อง นักเตะนะครับถ้าเราพลาดดาวินนูนเยสเนี่ย เราส่องนักเตะคนไหนอยู่นะครับวันนี้จะมาเล่าให้ฟังกันนะครับก็แน่นอนครับดาวินนูนเยสนะครับราคาเบนฟิก้าเนี่ยเขาตั้งมาที่100ล้านยูโรนะครับหรือว่าราวๆ80กว่าล้านปอนด์ มันเป็นปัญหาอย่างมากครับสำหรับลิเวอร์พูลที่ จะซื้อกองหน้าในราคานี้ ก็พูดง่ายๆก็คือแพงนะครับแพงไปนะครับแต่ก็ว่าเบนฟิก้าเขาไม่ได้เพราะว่าค่าฉีกสัญญาของดาวินนูนเยสเนี่ยอยู่ราวๆ100กว่าล้านยูโรที่เขาตั้งเอาไว้นะครับแล้วอีกกระทั่งแมนยูนะครับ ก็เป็นอีกทีมหนึ่งที่สนใจดาวินนูนเยสแต่ว่าดาวินนูนเยสเองก็ยังไม่ได้ สนใจที่จะย้าย ไปอยู่กับแมนยูเขาอยากอยู่ลิเวอร์พูลมากกว่าเพราะว่าได้ไปเล่นฟุตบอลUCL นะครับแต่ข่าวในวันนี้เนี่ย มันก็ยังลงมาอีกว่า ทางแมนยูก็ยังติดต่อเข้าไปเรื่อยๆนะครับยังยื่นข้อเสนอเข้าไปเรื่อยๆนะครับให้กับทางดาวินนูนเยสเดี๋ยวเราต้องมารอดูกันว่า ดาวินนูนเยสจะย้าย ไปไหนนะครับ ก็พอลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับ สะดุดในเรื่องราคาของทางดาวินนูนเยสนะครับฟาบิโอโรมาโน่นะครับเขาก็เลย เล่นข่าวนี้มานะครับต้องบอกแบบนี้แล้วกันนะครับเพราะว่าเป็นข่าวน่าเชื่อถือนะครับฟาบิโอโรมาโน่เนาะนะครับ เขาบอกว่าลิเวอร์พูลตอนนี้นะครับกำลังสนใจไปในตัว อานาลดานยูมานะครับกองหน้าของทางบียาร์เรอัลนะครับก็อายุอานาม เจ้าตัวเนี่ยประมาณ25 ปี นะครับติดทีมชาติฮอลแลนด์ด้วยนะครับลงเล่นในฤดูกาลนี้ไปทั้งหมด34 นัดนะครับยิงไปทั้งหมด16 ประตูกับอีก4แอสซิสต์ นะครับก็ถือว่าผลงานเนี่ยค่อนข้างที่จะโอเค นะครับในเรื่องการยิงประตูนะก็ต้องบอกอย่างนี้ละกันมันอาจจะไม่เยอะหรอกนะครับเพราะว่าอยู่กับบียาร์เรอัลนะครับไม่ได้อยู่กับทีมใหญ่มากนะครับแต่ก็ถือว่ายิงได้ค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียวนะครับซึ่งก็อาจจะเป็นแนวทางนะครับหรืออาจจะเป็นการค้นหานะครับกองหน้าตัวใหม่มาทดแทนซาดิโอมาเน่ ที่กำลังจะเสียนะครับในช่วงซัมเมอร์นี้แหละนะครับถ้ามองถึงความเป็นไปได้ก็ต้องบอกว่ามีโอกาสเหมือนกันสำหรับอานาลดานยูมานะครับว่าเราจะซื้อเพราะว่าค่าฉีกสัญญานะครับของทางเบียริวเนี่ยที่เขาตั้งไว้เนี่ยอยู่ที่45ล้านยูโรหรือประมาณ38ล้านปอนด์เท่านั้นเอง นะครับและลิเวอร์พูลเองก็อยากได้ราคามาเน่เนี่ยอยู่ที่ราวๆ40ล้านปอนด์นะครับอยู่ที่ราวๆนี้นะครับถ้าจบเรื่องมาเน่ เราก็ต้องมาดูแล้วล่ะครับว่า ทางบอร์ดบริหารจะ เพิ่มเงินเพื่อที่จะไปเอานูนเยสหรือ จะเพิ่มแค่นิดนึงนะครับแล้วก็มาดูในรายของอานาลดานยูมานะครับยังไงก็ เด็กหงนะครับในเพจนี้นะครับแล้วก็ช่องนี้ก็ฝากติดตามไว้ด้วยแล้วกันอย่าลืมกดกระดิ่งกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดให้หมดนะครับช่วยกันสนับสนุนช่องพอดบ็อกอโลนด้วยนะครับกำลังจะมาทำเรื่อยๆแล้วนะครับกับ1นาทีมีข่าวหงยังไงมาฝากกันติดตามกันไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอาอะไรมาอัปเดตอีกก็คอยติดตามแล้วกันนะครับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ